อยากจะทำขายฝากระวังโดนหลอกให้ทำในรูปแบบซื้อไปขายกลับแทน เรื่องแบบนี้นะคะ ลูกค้าเองนะคะ ก็จะต้องรู้ไว้ด้วยค่ะ วันนี้แพรลินนะคะ CEO จาก Land for Loan จะมาเฉลยให้คำตอบค่ะสำหรับประเด็นนะคะ การกู้ยืมเงินเนาะแน่นอนค่ะ มันก็มีหลากหลายรูปแบบที่ใช้ทำกันในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจำนอง การขายฝากก็ตามนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอไปจำนองเนาะมันก็จะมีเงื่อนไขค่ะว่าวงเงินที่ได้มักจะได้น้อยกว่าขายฝากนั่นเอง หลายคนก็เลยตัดสินใจทำขายฝากนะคะ แต่พอจะทำขายฝาก พอไปถึงหน้างานกรมที่ดิน ปรากฏโดนหลอกค่ะไงกลายเป็นสัญญาซื้อไปขายกลับเฉยเลย อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะมันไม่เหมือนกันเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการขายฝากเนี่ยกฎหมายคุ้มครองนะคะว่าลูกค้าสามารถไถ่ถอนทรัพย์คืนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด ใช่ค่ะ ชื่อเองเนี่ยมันอาจจะดูน่ากลัวนะคะว่าขายเฮ้ยหรือสิทธิทางกฎหมายเองเนี่ยมันก็ตกเป็นของนายทุนทันทีจริงๆตามวันที่จดทะเบียนเพราะมันถือว่าเป็นการขายรูปแบบหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคุ้มครองการไถ่ถอนนะคะ แปลว่าลูกค้าเนี่ยถ้าสามารถเข้ามาไถ่ถอนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดนายทุนไม่มีสิทธิ์บ่ายเบี่ยงหรือเบี่ยงเบนที่จะไม่คืนทรัพย์นะ แตกต่างจากการทำยารูปแบบซื้อไปขายกลับค่ะ เพราะว่าการซื้อไปขายกลับนั้น มันอาศัยแต่คำมั่นเท่านั้นเองว่าจะมีการขายกลับให้กับเจ้าของท่านเดิม ซึ่งอันนี้นะคะต้องเรียกว่าวัดดวงเอาเลยค่ะ เพราะกฎหมายไม่ได้คุ้มครองนะจ๊ะ มันเป็นเพียงแค่คำมั่นเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วไหนจะต้องมาเสียเวลาฟ้องร้องอีก สู้ทำไปเลยให้มันถูกต้องดีกว่า ท่านใดนะคะ ต้องการทำขายฝาก ติดต่อเข้ามายัง Land for Loan ของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเองนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ เอกสารชัดเจนทำทุกธุรกรรมที่กรมที่ดินด้วย เรียกได้ว่าเราทำสัญญาขายฝากตรงไปตรงมามากกว่า 1,000 เคสแล้วนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่อาจจะมีความกังวลพิเศษและอาจจะมีความตั้งใจจริงด้วยเงื่อนไขส่วนตัวหรือว่าเหตุผลส่วนบุคคล ที่จำต้องจะทำสัญญาในรูปแบบซื้อไปขายกลับ แพรลินก็จะขอเตือนไว้นะคะว่าให้เลือกคู่สัญญาที่น่าเชื่อถือเพียงพอนะคะ และถ้าเลือกขายฝากนะคะ เลือกบริษัทที่มั่นใจได้ว่าน่าเชื่อถือเพียงพอ อย่างบริษัท Land for Loan ของเรานะคะ มีวงเงินทุนจดทะเบียนถึงกว่า 50 ล้านค่ะ มั่นใจได้ว่าขายฝากกับเรามั่นใจหายห่วง ด้วยลูกค้าที่ใช้บริการกับเรามากกว่า 1,000 เคสการันตีค่ะ